ครับสวัสดีครับสำหรับตอนนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมจุดขึ้นลงนะครับสะพานภูมิพล1และ2นะครับ แต่เป็นทางฝั่งพระรามที่3นะครับ เป็นทางขึ้นลงทางฝั่ง ถนนพระรามที่3นะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ นะครับที่มองเห็นนะครับเป็นพระราม3นะครับ ถนนพระราม3นะครับที่จะไปทาง ฝั่งคลองเตยนะครับ เป็นไฟแดงนะครับ ส่วน ที่ลงมาจาก ที่เห็นนั่นคือที่ลงมาจากสะพานภูมิพลนะครับ มาแล้วก็รอไฟแดงที่ สามแยกพระราม3นะครับเพื่อจะ เลี้ยวซ้ายไปคลองเตยนะครับ ส่วนเลี้ยวขวาจะไปสาธุประดิษฐ์นะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็มาจากทางสาธุประดิษฐ์นะครับ ก็จะขึ้น สะพานภูมิพลนะครับ เนี่ยครับขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ ไปถนนพระราชวิริยาภรณ์ พระประแดงกาญจนาภิเษกนั่นแหละครับ ส่วนฝั่งขวามือที่มองเห็นก็คือทางลงมาจาก ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ มาจาก สะพานภูมิพล2แล้วก็ภูมิพล1นะครับ ลงมา ก็มารอไฟแดงนะครับที่ สามแยก ถนนพระราม3นะครับ นั่นแหละครับที่มองเห็นนะครับ สามแยกพระราม3นะครับเป็นไฟแดงนะครับ ตรงไปก็จะไป คลองเตยนะครับ ขวามือจะไปสาธุประดิษฐ์นะครับ ก็จะขึ้นสะพานภูมิพลไปเลยนะครับฝั่งโน้นก็ลงมาจากภูมิพล1-2นะครับ ตอนนี้ก็จะ เลียบสะพานภูมิพลนะครับ ตอนนี้ก็คือ เลียบทางขึ้นนะครับ เป็นทางคู่ขนานกับทางขึ้น เป็นทางคู่ขนานคู่กับทางขึ้นภูมิพล1นะครับแต่อยู่ฝั่งพระราม3นะครับ ก็จะมีที่กลับรถด้านล่างด้วยนะครับ เป็นถนนเลียบทางขึ้นสะพานภูมิพล1นะครับฝั่งพระราม3นะครับ แล้วก็จะไป ออกกับถนนพระราม3เหมือนเดิมนะครับ ก็ไป เรื่อยๆนะครับ จะไปออกถนนพระรามที่3เหมือนเดิมนะครับ เขียนป้ายนะครับ เลี้ยวขวาสาธุประดิษฐ์เลี้ยวซ้ายก็สะพานภูมิพล1 2นะครับแล้วก็ไปถนนนราธิวาส ราชนครินทร์นะครับตรงนี้เป็น สามแยกยานนาวานะครับ จะไป ออก ภูมิพลนะครับตอนนี้ก็จะเป็นถนนพระราม3นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนพระรามที่3แล้วนะครับ พระราม3 59นะครับ อีก500 เมตรก็ถึงทางออก สะพานภูมิพล1สะพานภูมิพล2แล้วนะครับ ข้างบนก็เป็น สะพานข้ามแยก พระราม3นะครับ ตรงไปก็คลองเตยนะครับเลี้ยวซ้ายก็ปู่เจ้าสมิงพรายสุขสวัสดิ์นะครับ ข้างหน้านี้เป็นสามแยก พระราม3นะครับที่ลงมาจาก สะพานภูมิพล1 2นะครับข้างหน้านะครับ ข้างบนก็เป็นสะพานข้ามแยกนะครับ ข้างหน้าก็คือสามแยก พระราม3นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไป ภูมิพล1 2นะครับตรงไปคลองเตยนะครับ ออกมาจากพระราม3ก็ ขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ ฝั่งซ้ายคือทางที่ เลียบไปตะกี้นะครับ นะครับขึ้นมาจาก พระรามที่3นะครับก็ จะผ่านสะพานภูมิพล1นะครับ เป็นถนนสุขสวัสดิ์ จะไปถนนสุขสวัสดิ์ก็ได้นะครับถนนปู่เจ้าสมิงพรายก็ได้นะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับ สุขสวัสดิ์ก็ออกซ้ายนะครับตอนนี้อยู่สะพานภูมิพล1นะครับ ฝั่งพระรามที่3นะครับ ตอนนี้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ตรงไปก็ถนนปู่เจ้าสมิงพรายแล้วก็กาญจนาภิเษกนะครับ ครับก็สำหรับทางขึ้นลง สะพานภูมิพล1 2นะครับทางฝั่งพระรามที่3นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ และติดตาม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ